สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการแปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละแล้วก็จำนวนคละเป็นเศษเกินนะครับ ตัวอย่างครับ5/2นะครับ เศษเกินให้เราแปลงเป็นจำนวนคละนะครับ ให้ใช้วิธีครับ วิธีหารครับ ตัวอย่างนะครับ5หาร2นะครับ2 2ได้4นะครับ เหลือเศษ1เพราะฉะนั้นค่าจำนวนคละที่ได้คือเท่าไหร่ครับ คือ2 2ก็คือเลขนี้นะครับ เศษ1เศษ1คือตรงนี้ครับ ส่วน2ครับ เลข2นี้คือตัวเลขนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ เรามาดูตัวอย่างถัดมาครับ เราจะทำการแปลงจำนวนคละนะครับ ให้กลายเป็นเศษเกินครับ3เศษ2ส่วน3แล้วกันนะครับ วิธีการครับให้เอาตัวส่วนนะครับ ขึ้นไปคูณกับค่าที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ จากนั้นให้มาบวกกับตัวของตัวเศษนะครับ จากตัวอย่างครับ ได้ครับ3 3ตัวนี้นะครับ คูณกับจำนวนเต็มครับก็คือ3บวกกับ2นะครับ ที่เป็นตัวเศษนะครับ แล้วก็หารด้วย3ตัวล่างนะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ3 3ก็ได้9นะครับ9บวก2หาร3ครับ ก็ได้เท่ากับ11ส่วน3นะครับ ครับ เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ5ส่วน3แล้วกันนะครับ วิธีการครับ ก็คือใช้การหารนะครับ5หารด้วย3นะครับ3 1 3นั่นคำตอบครับคำตอบคือ1นะครับ1เศษ2ส่วน3ครับครับ เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ2เศษ4ส่วน8ครับ ครับวิธีการครับ เอา8คูณกับ2นะครับ แล้วก็บวกด้วย4ครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ8คูณ2บวก4แล้วก็หารด้วย8นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ8 2 16 16บวก4หารด้วย8ครับ ก็เท่ากับ20ส่วน8ครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ